ขี้อยู่ คุณพระ แล้วนี่ท่าอะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้ <gasps> ทำอะไรกันหรอ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PORKEHTO เกมเมอร์เลือดใหม่หัวใจ LGBTQ นะครับ <laughs> ท่าเยอะไปไหมเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมที่เพื่อนๆอาจจะไม่คาดคิดว่ามาจากเว็บเด็กดีอีกแล้วทุกคน เกมดีๆนี่เยอะมากๆเลยนะ และถึงตอนตัดต่อจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม แต่แอดก็จะสู้จ้า เพราะว่าเกมมันเงียบมากนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นทำนองหรือจังหวะหรือการพากย์อะไรที่เห็นต่อไปนี้จะเป็นฝีมือของ PORKEHTO ทำไมต้องพูดขนาดนี้เพราะต้องให้เครดิตตัวเองนิดนึงนะจ๊ะอ่ะเก่งจังเลยอะ <laughs> ซึ่งชื่อเกมนี้นะจ๊ะก็ไม่ใช่ชื่ออะไรชื่อที่เป็นชื่อที่คุ้นเคยมากๆทุกคนแต่อาจจะไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะจ๊ะกับเกมที่ชื่อว่า That's Not Human ไม่ใช่ That's Not My Neighbor นะแต่เป็นเกมที่แอดรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆเพราะว่าคอมเมนต์ด้านล่างเกมเนี่ยเขาบอกว่าเกมมันเกรียนมากๆแล้วโคตรปั่นมันจะปั่นสักแค่ไหนแล้วปั่นสู้แอดได้หรือเปล่านะเรามาลองดูกันดีกว่านะจ๊ะรออะไรอ่ะไปเลยกันเลย เอ๋ ง่ายๆ คุณต้องตรวจสอบผู้คนว่าเขาเป็นคนหรือเอเลี่ยน เป็นคนเปิดให้เข้าไป เป็นควายให้ไปไถนา <laughs> แค่เปิดเกมมาก็ขำกันแล้วสินะทุกคน กติกาต่อไปเขาบอกว่าเป็นเอเลี่ยนให้กดปุ่มสีแดงเพื่อเรียกองค์กรและปล่อยเขาจัดการไป และบางครั้งเอเลี่ยนก็จะใส่หมวกแบบนี้เพื่อปิดบัง เดี๋ยวเอ็ดไม่ใช่เอเลี่ยนนะทุกคนเอ็ดเป็นคนที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยเข้าใจปะ เขาบอกว่าคุณต้องขอให้เขาถอดหมวกออก ถ้าเขาไม่ยอมก็กดปุ่มสีแดงแม่งเลย มันก็จะมีประมาณนี้แล้วนะทุกคน interface ในการแนะนำคือง่ายมากให้อ่านเองหมดเลยจ้า ไม่มี VTR แนะนำเขาบอกว่าด้านขวาเป็นลิซ่าสุดเซ็กซี่นะจ๊ะลิซ่า of Thailand ของเราก็คือลลิสามโนบาลนะทุกคน ส่วนด้านขวาล่างเป็นเปิดเข้าเปิดออก อันนี้ก็ง่ายๆ ส่วนอันล่างเขาบอกเขียนอะไรไม่รู้ ฮะจริงนะ ส่วนอันที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีปุ่มนี่กดได้เมื่อมีเอเลี่ยนแต่ห้ามกดเล่น ส่วนกระดาษสีเอาไว้ไม่มีทำอะไรทำไม่มีอะไรทำโอ๊ย <laughs> โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่า ตรงนี้น่าจะรู้กติกากันแล้ว นี่คือห้องของคุณแล้วนี่คือเราเหรอเนี่ย นี่คือคุณด้วย เจ้าหน้าที่สแตนลีย์โอ้โหอย่างกับหุ่นไลกาดูท่าทางอย่างนี้ดิ <laughs> จะบ้าเหรอ ความปลอดภัย 99.9% เลยนะ เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ย คุณสามารถทำอะไรก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่เริ่มงาน งานจะเริ่ม 9 โมงเช้า แต่สแตนลีย์เนี่ยของคุณมาตอน 8:20 มาหาพ่องแกเหรอ <laughs> ไม่นะ เพราะฉะนั้นไปหาอะไรทำก่อนจ้าอะดูสิว่าจะทำอะไรอุ๊เขาบอกว่าไม่น่ามาเร็วโคตรเซ็งเลย ทีหลังเนี่ยอาบน้ำดีกว่า เอ้า โอ๊ยตัวก็หอม <laughs> ใจเย็นนะ เขาบอกทำอะไรดี โอ้โหทำไมมีให้เลือกเยอะจังวะ มีโทรหาเพื่อน ดูภาพวาดในหนังสือของสแตนลีย์ อ่านนิยาย นั่งรอข้ามเวลาจนเริ่มงาน ถ้าเลือกข้อสุดท้ายมันก็จบไวสิจ้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องโทรหาเพื่อนกันก่อนนะทุกคน เอาทีละข้อเลยละกันทุกคน ลุย อ่ะ โทรหาเพื่อนแล้วมีอะไร ฮัลโหล ไง เราเองทำอะไรอยู่นะ ขี้อยู่ คุณพระแล้วดูภาพในห้องน้ำมันดิ อ๋อรู้แล้วว่าปั่นยังไงพระเจ้า ขี้หรือกินขี้นะ มึงได้กินขี้ <laughs> ใจะเย็นนะอ้าวเป็นอะไร เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะทุกคนนะอันนี้คำแรงไปกูใหญ่มีอะไรเป้าซาร์ <laughs> อะไรวะเนี่ย ก็จะเอาขี้ยัดปากมึงไงล่ะไม่นะ แรงมาก แล้วก็ด่าอะไรยาวๆทุกคนแล้วก็มีคำที่เขียนแบบชัดเจนมากนะทุกคนก็น่าจะเห็นกันไปที่เรียบร้อยนะจ๊ะด่ากันอย่างเมามันโอเคโทรไปหาเพื่อนเพื่อด่ากันไม่คุยกับมึงแล้วจะอาบน้ำละบาย อ่ะนะ <laughs> นิสัยเหมือนเพื่อนแอดคนหนึ่งเลยทุกคนแบรี่ได้วางสายไปอ่ะฮะต่อไปเขาบอกว่าให้ดูภาพวาดในหนังสือของสแตนลีย์อ่ะเอาดิ ยาลาไนกาคุณพระรู้จักด้วยเหรอจ๊ะเนี่ย <laughs> แล้วนี่ท่าอะไรวะเนี่ย นี่แกเล่นอะไรเนี่ย โอ้โหด้านซ้ายมือนี่คือคอนดอมแล้วหนึ่งกลุ่มอันนี้คือเซ็นเซอร์แล้วนะ <laughs> ใช้ภาษาอังกฤษอะทุกคนด้านขวาคือไม่ได้ฉันมองไม่ได้เลย <laughs> ไม่นะ อะไรกันวะเนี่ยกล้วย คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> ใช่เลย <laughs> วาดได้เอี้ยจริงๆอ่ะนะใช่นะอีสแตนลีย์แกวาดได้เอี้ยมากต่อไปอ่านนิยายอะไรอะไซมูไรกับชาวนาไซมูไรด้วยนะไม่ใช่ซามูไรนะอันนี้เขาบอกว่าเนิ่นนานมาแล้วมีชาวนาผู้หนึ่งที่ออกจากหมู่บ้านของเขาเพื่อตามหาผลไม้ป่าเขาเดินไปเรื่อยๆและขึ้นเหนือจนไปเจอซามูไรไซมูไรอ่านผิดไปอีกผ่านศึกที่กำลังนั่งบนหินพอชาวนาเห็นก็จะถอยแต่แม่มเอ้ยเหยียบกิ่งไม้เสียงดังก๊อกแก๊กไซมูไรในหูไวได้ชักดาบยาวๆมาเล็งไปที่ชาวนาและตะโกนถามว่าเฮ้ยมึงเนี่ยมาจากไหนอ่ะ คือว่าผมมาจากหมู่บ้านหนึ่งนะครับพี่ชาวนาก็พูดกับไซมูไรสงบลงก่อนไล่ชาวนาใกล้ๆแต่ชาวนาได้ชวนไซมูไรมาพักบ้านสักหนึ่งวันไซมูไรคุ้นคิดก่อนที่จะตอบรับอะไรแบบนี้ ชวนไปอยู่บ้านแล้วไงอ่ะชาวนาได้พาไซมูไร <laughs> อ่านนี่ละแอดขอเรียกว่าซามูไรแล้วกันนะทุกคนนะมันไม่คุ้นปากอ่ะเอาใหม่ชาวนาได้พาซามูไรเข้าบ้านเดี่ยวเงียบเหงาและได้กินข้าวร่วมกันข้าจะค้างคืนบ้านเจ้าคืนนึงพรุ่งนี้ข้าก็จะออกไปนะซามูไรกล่าวแต่สุดท้ายไม่เป็นความจริงซามูไรอยู่บ้านชาวนาเกือบเป็นอาทิตย์ ทำอะไรกันหรอ <coughs> สินะสแตนลีย์กล่าวซามูไรตอแหลนี่หว่าด้วยนะใช่นะ อยู่ไปนานๆชาวนาก็เริ่มทำตัวแปลกๆส่งสายตาให้ปิ๊งปิ๊งซามูไรก็งงๆแต่ไม่คิดอะไรพอตกกลางคืนชาวนาได้แอบกระดิกกระดิกเข้าไปในห้องนอนของซามูไรแหมเกมนี้นี่มันช่างเหมาะกับช่องแอดจริงๆหรอ <laughs> จริงนะคนปิดหนีไปแล้วหนึ่งเขาบอกว่าได้กระโดดกอดใส่เขาแล้วตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับซ้ายขวากระดึกกระดิกหน้าได้หน้าได้หลังดีซามูไรตกใจอย่างมาก แต่ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็เป็นเมียชาวนา แล้วพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์สแตนลีย์ มึงเป็นนิยายที่ดีมากมึง <laughs> หมดกันซามูไรกูก็มึงเขียนเองหรือเปล่าเนี่ย นิยายอะไรวะเนี่ยนี่มันเกมอะไรทุกคนแอดหยิบมาเล่นแล้วก็ต้องเล่นให้จบนะจ๊ะมาดูกันว่าถ้าเรานั่งฆ่าเวลาจะเป็นยังไงเขาบอกว่าแน่ใจนะข้างแล้วข้างเลยนะ คือนี่มุกใช่ปะอะขำให้ก็ได้ <laughs> นะโอเคเพลงรอยไถแปลทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายใครเคยฟังอย่างแก่แรงมากแล้วกูร้องได้ด้วยแล้วกูพูดไม่เห็นประโยคนี้ไม่นะมึงแอบด่ากูนี่ไม่นะเริ่มงานได้โอเคเรามาเริ่มงานกันดีกว่าแม้ก็จะเริ่มเกมนี่คือฮาไปแล้วกี่กลุ่ม โอ้ แฮร์รี่พอตเตอร์ทุกคนหล่อมากเลยแกใครเนี่ย จากองค์ประกอบแป๊บนึง ยิ้มด้วยเฮ้ยมีแอนิเมชันด้วยทุกคนขนาด That's Not My Neighbor ตัวละครหน้ายังไงก็คือหน้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันน่าเบื่อต้องเกมนี้ อะไรอย่างเงี้ยหน้าเหมือนแอดใส่แว่นนี่น่าจะดวงแบบดวงเดียวกันเขาบอกคนหรือเอเลี่ยนตรวจสอบรูปร่างถามปล่อยกดปุ่มแดงฮะ เรื่องง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เราก็ต้องตรวจสอบรูปร่างสิ อ่ะตรวจสอบแล้วสวยดี เดี๋ยวอีนี่ชะนีเหรอเราเล่นทุกคนนะ <laughs> จริงนะแล้วก็ถามโสดไหมครับโอ้โหขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับกลับไปหน้าหลัง คือว่าลองถามคำๆดิโสดไหมครับ โสดค่ะทำไมหรอ โสดไหมครับต่อขอเบอร์หน่อยได้ไหมเอ๊ะค่ะเฮ้ยให้เบอร์ง่ายมากแหมไม่ต้องตะโกนก็ได้ตัวเองเฮ้ตะโกนอะไรกันวะน่า <laughs> เขายังไม่ทันตะโกนเลยแล้วในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็น่าจะเป็นคนหรือเปล่าอ่ะดูเหมือนว่าก็ต้องปล่อยไหมทุกคนปล่อย ขอบคุณนะ ตายไม่ได้กูไหมนะ คุณพระ อุ้ยอุ้ยโอ้โหลักษณะดูไม่น่าใช่คนนะเนี่ยดูดิตรวจสอบรูปร่าง โอเคตรวจสอบก่อนเลยอ้าว ตรวจสอบรูปร่างแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะถามเธอเด็กอยู่นี่พ่อแม่เธออยู่ไหนผมเพิ่งกลับมาจากปาร์ตี้เพื่อนและพ่อแม่อยู่ก็อยู่ที่นี่ครับโอ้โหดูหน้าดิไอ้ก็คงต้องพากอย่างเงี้ยนะเพราะว่าดูลักษณะเขาน่าจะเป็นคนอย่างนั้นสนุกไหมก็ดี คือว่า <laughs> เธอคงไม่ได้กินเหล้ามาใช่ไหมทำไมผู้ใหญ่ถึงชอบถามกันจังกับอีแค่ขอบตาดำเนี่ยอุ้ยดูทำหน้าโกรธแล้วอะไรกันแค่นี้เองไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น ถามหน่อยลุงลุงมีปัญหาอะไรอ่ะอ้าวมึงขึ้นเสียงกับกูเหรอเรียกลุงเลยเหรองั้นลุงขอโทษนะ ฮะคืออะไรกลับไปหน้าหลังลุงขอโทษนะคือกดปุ่มแดงจ้า <laughs> คุณทำคนบริสุทธิ์ตายคุณถูกไล่ออกและติดคุก โอ้พระเจ้าเขาใส่ทำนองให้แอดด้วยทุกคนเฮ้ยเกมนี้มีทำนอง <laughs> ทำไมมึงไม่ใส่มาทั้งหมดเลยวะเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องกอใหม่สิไม่ยอมแพ้เว้ย เอาล่ะแกมาเจอฉันมาอีกรอบนึงแล้วนะรอบนี้ฉันจะไม่ปล่อยแกเด็ดขาดหมายถึงว่าไม่ปล่อยให้แกตาย <laughs> อาจจะตรวจสอบรูปร่างอีกทีนึง ลองถามเหมือนเดิมไหมก็ไม่ได้แอดรู้สึกว่าเกมบนเด็กดีเนี่ยมันน่าจะเป็น pattern ตามคำถามเพราะฉะนั้นเราน่าจะปล่อยเขาเข้าไปได้ เฮ้อก็วัยรุ่นนะยังไม่ได้ อ๋อคุณพระอะไรเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหแค่เห็นหน้ามึงถ้าเกิดมึงเป็นคนนี่ก็แบบดูหน้าดิ <laughs> ดูหน้าซะก่อนตัวอะไรวะนั่นใช่นะไม่ใช่คนแน่นอนกดปุ่มแดงสิจ้ารออะไรฝันร้ายแน่คืนนี้ อ่ะแน่นอน โอ้ยตกใจอกอีแป้นจะแตกโอเค เราลองมาตรวจสอบรูปร่างกันก่อน ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะลองถามคุณช่วยถอดหมวกได้ไหมนี่ไงถอดหมวกได้ไหมอ่ะถอด เฮ้ยเขาหมายถึงคนในเกมไม่ใช่เราอีบ้า ใส่กลับมา โอ๊ยจัดทรงเหมือนเดิมยัง โอเคน่าจะเหมือนแล้วมั้ง โอเคเว้ยเดี๋ยวคุณถอดหมวกได้ไหมสิ ถอดเหรอคุณเห็นปุ่มนี้ไหมเพราะงั้นถอดซะ ยุ้ยอ๋อพระเจ้ามีลูกตาที่สามพระเจ้านี่แกนั่งสมาธิจะมีตาที่สามเลยเหรอกดปุ่มแดงสิจ้ารออะไรขอร้องอย่ากดเลยนะฉันสัญญาฉันจะไม่ทำลายใครนะโอ้ยแกมันตอแหลแกเป็นพวกเอเลี่ยนโดยเฉพาะเป็นเอเลี่ยนชะนีถ้าเป็นเอเลี่ยนผู้ชายนะฉันอาจจะให้เข้าก็ได้นะผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะไม่ทำร้ายนะฉันไม่เคยทำร้ายใครฉันไม่ชอบข้างนอกมันโหดร้ายนะ เอาไงดีอะทุกคน กดปุ่มแดงปล่อย ยังไงก็เป็นเอเลี่ยนขอโทษนะ ฉันต้องดูแลที่นี่ไว้ก่อนนะโอ้โหอันนี้หน้าอกแทบจะฟาดหน้ากันแล้วหนึ่ง ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ้าวแรงมากเวอร์ถามแปลกๆก็เห็นอยู่นี้ว่าเป็นผู้ชายฮะผู้ชายบ้านพ่องสิ <laughs> ผู้ชายเฮียอะไรนะอกแทบจะติดกระจกอยู่แล้วเนี่ย <laughs> แอนข่าวมาทุกคน กดปุ่มแดงปล่อยมันผิดปกติขนาดนี้ แถมตอบคำถามว่าเป็นผู้ชายอีกมึงเล่นกล้ามจนนมแตกขนาดนี้เลยเหรอกินฮอร์โมนผิดปกติหรือเปล่าฮะเอาเป็นว่าปุ่มแดงสิจ๊ะ เอเลี่ยนอยู่แล้วเฮ้ยแอนยังรอดอยู่นะทุกคนนะจะรอดไปถึงปลายทางแล้วเปล่ามาลุ้นกันพระเจ้า <laughs> หวัดดีพี่ เฮ้ย ยังไม่ทันกดอะไรเลยปิดประตูแล้วอะ เฮ้ยยาลาไนก้า ชื่อตัวละครยังอ่านไม่ได้เลยทุกคนไม่นะ พระเจ้าหน้าไหลคุณพระ โอ้โหปูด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 หน้าเป็นตูดเลย วันนี้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยขำไม่ไหวเอ้ยเกมใช้ได้เลยนะ จบยัง อะฮะ เปิดเพลงสบายใจเพลงรอยไถแปลทุ่งนาแดนนี้ฉันจะไม่ร้องเดี๋ยวกลัวด่าว่าแก่อีกอะไรอะ โอ้ไงแบรี่นายขี้จนผิวซีดเลยเหรอคนตะกี้ที่คุยกับเราเหรอใช่พอดีตูดใหญ่แรงมากมาทำอะไรกินหรือยังจะเข้าไปใช่ไหมมาทำอะไรจะเข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้างและจะหาข้าวกินด้วยน่ะ เอ๋ถ้านายว่างเมื่อไหร่ก็มากินกับเราด้วยนะ ลักษณะตัวละครดู character ไม่น่าไว้ใจนะทุกคนนะเอายังไงกันดี กินน้ำก่อนละกัน โอเคต่อได้อะไรอะกินหรือยัง ยังมากินกับเราได้นะคำพูดทำไมมันแปลกๆวะแกน่ะแหละทำให้มันแปลกๆไม่ต้องคิดหรอก <laughs> จะเข้าไปใช่ไหมใช่จะไปตรวจน่ะ มีตัวเลือกให้เราแค่นี้มึงจะไปไหนก็ไป ประกาศมีคนตาย4ศพผิวซีดอยู่หน้าอาคารและเอเลี่ยนแฝงตัวอยู่ข้างในระวังด้วยคุณพระ เรากดปุ่ม ไม่ได้แดกกูหรอกอีตูดหมึกฮ่า พระเจ้าคำด่าอะไรของมันวะเนี่ยอีตูดหมึกมึงทำอะไรปุ่นกูด้วยนะ คุณพระเพื่อนเราตุยแล้วเปล่าไม่ได้ทำโอ้โหตามึงเหลืองมาเลยไม่ได้ทำอะไรก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะคุณพระ ฮะโหอีสุด <laughs> อ่านอีสุดเนี่ยนะแต่ยังไงแกก็เข้ามาบ่ได้หรอกกระจกนี้กันกระสุนโว้ย ห้องเจ้าหน้าที่คนนอกห้ามเข้าหรองั้นเข้าทางนั้นก็ได้ ชิบหายละใจเย็นนะถึงแม้ประตูจะล็อกแต่เขาก็พังประตูเข้ามาให้ได้เหมือนกันรีบหาทางหนีเร็ว ฮะมองห้องรอบๆโทรหาองค์กรหาของรอบๆ เอาไงดีทุกคนเราต้องมองรอบๆก่อนไหมโชคร้ายที่ไม่มีทางออกจากที่นี่ โทรหาองค์กรสิวะเร็วรีบเร็วเข้ารีบรับเร็วพระเจ้าโอ้โหพนักงานมึงหาของรอบๆคุณหาของรอบๆสุดท้ายก็ไม่มีพระเจ้ามันเข้ามาแล้วจะเอ๋แบรี่มาแล้วจ้าได้นะโอ้โหเอเลี่ยนมึงพูดเพราะมากแม่ฉันทำงานมา5 ปีไม่จบลงเท่านี้หรอกเว้ยแล้วทำไมตัวละครเราอ้วนขึ้นเรื่อยๆมาน่ะ อย่าบอกนะว่าเราเป็นเอเลี่ยนปล่อยเขาไปเถอะเธอเตงด้วยนะ เธอเตียงใช่อะไรมึง Will be right back ฉันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง Bad ending โคสันติ สแตนลีย์ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยประมาณ30 วันพอเจออีกทีก็ถูกขังอยู่ในบ้านเล็กๆร่างกายของเขามีแต่รอยกัดทั่วร่างกายสแตนลีย์ได้สัมภาษณ์ที่เขายังมีชีวิตได้เพราะว่าสอนเอเลี่ยนให้ใช้ชีวิตยังไงและเป็นของเล่นของเอเลี่ยนกัดเล่นและอื่นๆที่เขาไม่ยอมตอบช้ำใจกด1ไลค์ไว้อะไรให้สแตนลีย์กด1ไลค์ให้แอนกันด้วยนะคนละ1ไลค์ก็ ยินดีมากๆแล้วสำหรับเกมนี้นะจ๊ะก็ ปิดเสียงก่อนเนาะ <laughs> ก็จะเล่นกันประมาณนี้เพราะตัวเกมก็บังคับจบแบบนี้นั่นเองจ้าก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่เอ้ยปั่นแล้วก็ตลกมากๆใช้ได้เลยทีเดียวขอปรบมือ <laughs> เป็นการนำเกม That's Not My Neighbor มาปั่นได้อย่างแบบได้ผลแล้วก็จุดที่เราไม่คาดไม่ถึงมีประตูเข้านี่หว่ามีอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าคิดไม่หยอกเหมือนกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้แอดกันด้วยนะ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีจ้า